นมัตถุรัตนตยัสสะ นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย และขอโอกาสพระเถระนะครับ แล้วก็กราบนมัสการ ภิกษุสามเณรทุกรูปทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอเจริญพร ญาติโยมที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลมีการถวายทานและก็ฟังธรรมนะ วันนี้เนี่ยอาตมาก็จะ นำหัวข้อในประเด็นเกี่ยวกับ ทานเหมือนเดิมที่เคยได้กล่าวไว้ หลายวันที่แล้วนะมากล่าว เพิ่มให้เราได้ฟังกัน ซึ่ง ในครั้งที่แล้วเนี่ยอาตมาก็ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับทานไปนะก็คือว่า ทานเนี่ยก็คืออะไรใช่ไหม ก็คือทานเนี่ยท่านจะมุ่งไปถึงเจตนาที่จะให้วัตถุสิ่งของ บางอย่าง นะที่จะให้วัตถุสิ่งของบางอย่างเพื่อที่จะ บูชาคุณ ของบุคคลบางคนก็ได้อย่างเช่นบิดามารดาครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้หรือว่าเพื่อที่จะอนุเคราะห์ช่วยเหลือบุคคลผู้ตกทุกข์ได้ยากอย่างที่เรา ไปช่วยเหลือบุคคลที่เกิดอุทกภัยอัคคีภัยอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นก็ถือว่าเป็นทานนะเพราะว่ามีความมุ่งหมายที่จะอนุเคราะห์ แต่ว่าประเด็นที่สำคัญหรือว่าวัตถุประสงค์ อย่างหนึ่งที่เราไม่ควรลืมก็คือว่า เพื่อที่จะ ประดับตกแต่งจิตของตนเองหรือว่าที่เราเรียกว่าขัดเกลากิเลส เพื่อที่จะเป็นบาทฐานให้เราเนี่ย เจริญสมาธิแล้วก็ วิปัสสนาต่อไปอันนี้ก็คือเป็น วัตถุประเด็นหลักเลยของ ทางพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นสิ่งที่ ดีที่สุดและก็ไม่มีโทษนะ เพราะว่าการถวายทานของเราเนี่ย สมมติว่าเราไปยึดติดในรูปแบบของบุคคลเนี่ย ลึกๆเราก็ต้องมีความคาดหวังที่จะให้บุคคลนั้น มีเป็นบุคคลที่มีศีลใช่ไหมหรือว่าเป็นบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติดี หรือว่า ถ้าคาดหวังมากไปกว่านั้นก็คือว่า บุคคลที่เราให้ทานเนี่ยต้อง ทำดีกับเราด้วยในเรื่องของสังคมนะเพราะว่าปกติแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของศรัทธา กับตัณหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นบ่อยๆว่าเรื่องของ อ่าเรื่องของผู้หญิงใช่ไหมอันนี้ซึ่งในวิสุทธิมรรคเนี่ยท่านก็กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ถ้าศรัทธาเราเนี่ยไม่มีสติ นะในถ้าศรัทธาไม่มีสติหรือว่าไม่มีการพิจารณาบางครั้งก็กลายเป็นตัณหาแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลได้เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องระวังเพราะว่ามีขีดเส้น เขาก็จะพูดเกี่ยวกับโทษอยู่เหมือนกันนะ ในเรื่องของในวิสุทธิมรรคเกี่ยวกับโทษของตัณหาแล้วก็การมีศรัทธาโดยไม่มีสติ แล้วก็ครั้งที่แล้วเนี่ยอาตมาก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องของบุญไปใช่ไหมจำไม่ได้เหมือนกันนะว่าได้กล่าวหรือเปล่า แต่ว่าคำว่าบุญเนี่ยก็คือเป็นมีความหมาย หรือว่าเป็นเครื่องชำระจิตใจนะถ้าโดยแง่ของปัจจัยแล้วเนี่ย การทำบุญเป็นปัจจัยให้ เป็นปัจจัยทำให้จิตใจของเรามีความสะอาดหมดจดจากกิเลสอันนี้คือการกระทำบุญ อย่างเช่นการให้ทานเนี่ยก็จะมุ่งถึงเรื่องของการกำจัดความตระหนี่โดยตรงเป็นประธานเลย แล้วก็ความหมายของบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ควรบำเพ็ญให้เต็มนั่นแหละนะบุญสูงสุด ที่เราเรียกว่าบุญสูงสุดนะก็คือการ อะไรเกี่ยวกับเรื่องของ การบรรลุมรรคผลนิพพานนั่นแหละถือว่าเป็นกุศลขั้นสูงสุดแล้วนะครับดังนั้นบุญเนี่ยก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือควรบำเพ็ญ เรื่อยๆจนจนไม่ต้องบำเพ็ญอีกนู่นแหละ ก็คือพระอรหันต์นั่นเองกลายเป็นพระอรหันต์นะ คราวนี้เนี่ย อันนี้ก็คือทวนครั้งที่แล้วให้เราได้ฟังกันสำหรับบุคคลที่ไม่ได้มานะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะอยู่ในหัวข้อเดิมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนประเด็นนิดนึง วันนี้เนี่ยก็จะเอานำประเด็นที่ เราคุ้นชินอยู่ทุกวันอยู่และได้ยินอยู่ทุกทุกวันอยู่ก็คือว่าการทำบุญนี่การทำบุญนี่แหละนะ แล้วคราวนี้เนี่ย ที่จะนำ เรื่องนี้ขึ้นมากล่าวนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเคยได้ยิน บุคคลบางคนอยู่บ่อยๆก็คือว่าเวลาเราเนี่ยไปทำบุญแล้ว บางคนก็ไม่ยินดีที่จะอนุโมทนาบุญกับเรา แล้วไม่หนำซ้ำก็ยังมาห้ามบุญของเราอีก ก็คือว่าพูดบั่นทอนในการทำบุญของบุคคลอื่นนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่อาตมาจะนำมาพูดในวันนี้ แล้วท่านก็กล่าวต่อไปว่าบุคคลที่ห้ามบุคคลอื่นไม่ให้ทำบุญ ด้วยวัตถุประสงค์อะไรอะไรก็ตาม นะด้วยวัตถุประสงค์อะไรอะไรก็ตามนะ บุคคลนั้นชื่อว่าโจรโจรเขาเรียกว่าโจรเนาะ ยกเว้น บางอย่างที่เราห้ามเพราะเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีโทษอย่างเช่นว่าห้ามว่าบุคคลนี้จะโดน โกงโดนทุจริตอันนั้นถือว่าไม่ไม่ไม่ใช่การห้ามนะแต่ว่าการพิจารณาเห็นความเป็นไปว่ามันเป็นโทษอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ อย่างเช่นให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆแล้วก็ห้ามว่าห้ามให้นะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มีโทษจริงๆอันนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าในที่นี้คือคือบุคคลที่ชอบห้ามบุคคลอื่นทำบุญจริงๆเนี่ยจะมานำมากล่าวว่าท่านเรียกว่าโจรได้อย่างไรนะ แล้วก็ ในเรื่องนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของผลของบุญ ว่าเวลาเราทำทานกับใครแล้ว มีผลมากนะก็คือขึ้นอยู่กับใคร อย่างที่สามก็คือการให้ทานเนี่ย มีความสำคัญ ในที่ไหน สำคัญที่บุคคลผู้รับหรือว่าบุคคลผู้ถวาย อันนี้ก็จะในเรื่องนี้ก็จะสื่อถึงในพระสูตรนี้ก็จะกล่าวถึงสามอย่างนี้นะ ที่ตั้งประเด็นไว้ให้เราเนี่ยเราจะได้ จับประเด็นได้โยม ก็คือว่าในพระสูตรนี้เนี่ยที่อาตมาจะนำมากล่าวชื่อว่าวัชช โคตสูตรนะ หรือว่าวัชชะภาษาไทยคือวัชชโคต ปริภาชกสูตรนั่นเอง หรือว่าชัปปะสูตรก็ได้แล้วแต่ว่า แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม มันจะมีหลายอะไรนะหลาย หลายที่เนาะบางที่ท่านก็เรียกว่าชัปปะสูตรนะ แต่ว่าถ้าเราจะไปอ่านจริงๆก็ วัชชโคตสูตรนะ ซึ่งมีข้อความเบื้องต้นว่า ครั้งนั้นแลปริภาชกวัชชวัชชโคตได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ แล้วก็ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว ก็นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วก็ได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพระองค์เนี่ยได้สดับมาว่า พระสมณโคดมเคยตรัสว่า ควรให้ทานแก่เราเท่านั้น ไม่ควรให้แก่คนอื่นๆควรให้แก่สาวกของเราเท่านั้น ไม่ควรให้ทานแก่สาวกของคนอื่น ทานที่ให้แก่เราเท่านั้นมีผลมาก ที่ให้แก่คนอื่นหามีผลมากไม่ ทานที่ให้แก่สาวกของเราเท่านั้นมีผลมาก ที่ให้แก่สาวกของคนอื่นๆหามีผลมากไม่ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ชนที่ได้กล่าวเช่นนี้ ชื่อว่าพูดใส่ร้ายท่านหรือพูดถูกต้องตาม ตามเป็นจริงนะ เขาก็ถามพระผู้มีพระภาคเจ้าแหละ เขาก็เกิดความสงสัยเนาะ ว่าเอ๊ะพระผู้มีพระภาคเจ้าพูดอย่างนี้จริงไหมถวายกับเราเท่านั้นแหละถวายกับ สาวกของเราเท่านั้น คำพูดแบบนี้เป็นคำพูดที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพูดจริงไหมเขาเกิดความสงสัย พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็เลยตรัสตอบ ให้เขาหายสงสัยว่า ดูก่อนวัชชโคต ผู้พูดเช่นนั้นชื่อว่าพูดคำ พูดตาม ชื่อว่าไม่พูดตามที่เราพูด ทั้งกล่าวตู่เราด้วยคำไม่ดีไม่เป็นจริง ผู้ใดก็ตามที่ห้ามไม่ให้คนอื่นทำทาน ผู้นั้นชื่อว่าเป็นโจรปล้นทรัพย์ อันนี้แหละก็คือเป็น คำที่อาตมาจะนำมา กล่าว เป็นประเด็นในในในวันนี้นะก็คือคำว่า บุคคลที่ห้ามไม่ให้คนอื่นทำทานเนี่ย บุคคลนั้นชื่อว่าโจรปล้นโจรปล้นทรัพย์นะ เป็นโจรปล้นทรัพย์ของคนสามคนเลยท่านบอก ทั้งสามคนเลยนะก็คือว่าเสียประโยชน์ทั้งสามคนเลย ถ้าบุคคลใดก็ตามที่ห้ามบุคคลอื่นไม่ให้ทำทานเนี่ย ดังนั้นเพื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสมาเช่นนี้เพราะว่าจะให้รู้ว่า เวลาคนอื่นเขาจะให้ทานแก่ใครก็ตามแล้วก็บอกว่า อย่าไปให้คนนี้นะ ให้สำหรับบุคคลนี้เท่านั้น อย่างเงี้ย อ่ามันมันคำแบบเนี้ย สิ่งเหล่านี้ไม่ควรที่จะพูดนะไม่ควรที่จะพูดเพราะว่าการพูดเช่นนั้นการห้ามบุคคล อื่นไม่ให้ทำบุญเนี่ย เท่ากับ เป็นโจรปล้นทรัพย์ สามคนนะปล้นสามคนยังไงก็คือหนึ่ง ก็คือว่า ทำลายบุญของผู้ให้ เพราะว่า เวลาคนอื่นเขามีโอกาสได้ปัจจัยเพื่อที่จะยังชีพให้เป็นไปเราก็ไปตัดปัจจัยเขาแทนที่ชีวิตเขาจะ มีความเป็นไปที่ดีดำเนินไปได้สะดวกแต่ว่าเรากลับไป ตัด อ่าอ๋ออันนี้อาตมาพูดผิดนะก็คือหนึ่งก็คือทำลายบุญของผู้ให้ก็คือว่า แทนที่ว่าเขาเนี่ยมีความตั้งใจดี ที่จะถวายวัตถุสิ่งของบางอย่าง แต่ว่ากลับไปพูดบั่นทอนจิตใจของผู้ให้เป็นไงเขาก็เริ่มไม่อยากให้เกิดความลังเลสงสัยแทนที่ว่าเขาจะได้บุญก็กลับไม่ได้บุญ อันนี้ก็คือเป็นการทำลายบุญของผู้ให้อย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือทำลาภของผู้รับให้เสื่อมไป อย่างเช่นเราเนี่ย แทนที่ว่าคนอื่นมาถวายวัตถุสิ่งของให้กับเรา ทำให้ชีวิตของเราดำเนินไปได้สะดวกมากขึ้นมีความสุขสบายมากขึ้นใช่ไหม แต่ว่าบุคคลผู้ไปห้าม ผู้ไปห้ามไม่ให้เขา ทำทานหรือว่าทำบุญกับเราหรือกับบุคคลบางคน เขาก็ตัดโอกาส ที่จะ ตัดโอกาส ในการได้ รับเขาเรียกว่าอะไรตัดโอกาสของเราหรือว่าของบุคคลบางคนที่จะได้รับปัจจัยเนาะ อันนี้ก็คือว่าทำลายลาภของผู้รับด้วยนะ อย่างที่สามก็คือว่าทำลายคุณงามความดีของตนเอง ไม่ว่าบุคคลนั้นจะให้ไม่ให้บุคคล อีกบุคคลหนึ่งจะได้รับหรือไม่ได้รับเนี่ย อันนั้นเนี่ยไม่เป็นประมาณแต่ว่า เบื้องต้นการไปห้ามคุณ บุคคลอื่นให้ทำคุณงามความดีเนี่ยเท่ากับทำลายตนไปก่อนเพื่อนเลย อันนี้ท่านกล่าวไว้แบบนี้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปทำอะไรก็ตามในเรื่องของอกุศลโยม สิ่งหนึ่งที่ เราจะได้รับกับตัวเองเลยก็คือว่า หนึ่ง ขณะนั้นจิตใจที่ดีงามไม่เกิดขึ้นกับตัวเราอย่างที่สอง เมื่อเป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศล มันก็ต้องให้วิบากเป็นทุกข์ในอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะได้รับอย่างแน่นอน ในแง่ของวิบากในอนาคตนะ อันนี้ก็คือเป็นการ เป็นโจรปล้นทรัพย์ของคนสามคนเลยก็คือว่าโดยรวมก็คือปล้นทรัพย์ของบุคคลผู้ที่จะได้รับของ ปล้นทรัพย์ก็คือปล้นบุญของคนที่จะให้คนที่จะถวายทานและ ก็ทำลายคุณงามความดีที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของตนเอง แล้วก็การที่เราเนี่ย ไปห้ามบุคคลอื่นให้ไม่ให้ทำบุญอยู่บ่อยๆอันนี้ก็คือเป็นเรื่อง ที่ไม่ดีอีกแง่หนึ่งก็คือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเคยชิน เคยชินกับการกระทำแบบนั้นเคยชินที่จะตัดกุศลเคยชินกับการห้ามบุคคลอื่นแบบนั้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็สร้างอัธยาศัยที่ไม่ดีอีกรูปแบบหนึ่งนะ อันนี้ก็คือเป็นคำอธิบายนะ ที่ท่านอธิบายไว้ จากนั้นเนี่ยพระสูตรนี้ท่านก็กล่าวต่อไปนะว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็กล่าว คำต่อไปว่า อย่าว่าแต่ให้ทานกับคนอื่นเลย แม้แต่คนที่ล้างจาน แล้วก็สาดน้ำล้างจาน สาดน้ำล้างภาชนะลงไปในบ่อน้ำคำแล้วมีเจตนาที่ดีนะ มีเจตนาที่ดีว่าขอให้สัตว์ตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในบ่อน้ำคำนั่นแหละ ได้กินเศษอาหารที่เราทิ้งไป ท่านกล่าวว่าเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องการทำบุญกับ บุคคลบุคมนุษย์ทั่วไปเลย แค่ทำเท่านี้แค่ใส่ใจเท่านี้ท่านก็บอกว่าถือว่าเป็นบุญนะ ซึ่งเป็นวิธีการที่การสร้างบุญที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ดีแล้วก็เป็นการ โยนิโสมนสิการในชีวิตประจำวันเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเกิดบุญได้เหมือนกันนะอย่างเช่นเราสาดของทิ้งไปเราไม่เคยคิดนะว่า จะให้ทำทานกับสัตว์เล็กๆน้อยๆใช่ไหม เราไม่เคยคิดแต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านบอกเลยว่า แม้แต่การใส่ใจเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะดังนั้นไม่ต้องพูดถึงการให้มนุษย์การให้พระภิกษุอะไรเลยสิ่งเหล่านั้นมีผลมากอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ ตอนสุดท้ายเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยก็ตรัสไว้ในพระสูตรนี้ว่าอย่างไรก็ตามเราย่อมกล่าวว่าการให้ทานแก่ผู้มีศีลนะย่อมมีผลมากกว่าการให้แก่คนทุศีล โดยเฉพาะบุคคลที่ ละกิเลสเครื่อง กั้นความดีเขาเรียกว่านิวรณ์ห้าอย่าง นะ โดยเฉพาะบุคคลที่ละนิวรณ์ห้า ห้าอย่างได้ ว่าโดยโดยตรงๆเลยก็คือพระอรหันต์นั่นเองบุคคลที่ไม่มีกิเลสนั่นแหละ การให้ทานแก่ท่านเหล่านั้น ถือว่า มีอานิสงส์มาก ดังนั้นเนี่ยเวลาการให้เนี่ยท่านก็ไม่ได้จำกัดว่าควรให้กับบุคคล ควรให้เฉพาะบุคคลนั้นบุคคลนี้เท่านั้น ก็คือว่ามันอยู่ที่การให้มันอยู่ที่เจตนาว่าเราต้องการที่จะให้หรือเปล่า ถ้ามีเจตนาที่จะให้แม้แต่การสาดน้ำสาดของเหลือไปในบ่อน้ำก็ถือว่าเป็นบุญได้ แต่ว่าท่านก็ปิดท้ายโดยที่ว่า แต่ว่าบุญเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคล ว่า จะมากจะน้อยเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เนื้อนาบุญผู้รับเหมือนกันอย่างเช่นการให้กับสัตว์กับปลาในน้ำมาเทียบกับการให้กับพระอริยบุคคลหรือว่าบุคคลผู้ หมดจดจากกิเลส พระอริยการให้กับพระอริยบุคคลถือว่ามีอานิสงส์มาก มากกว่าใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเราก็จะเห็นว่าอย่างได้อย่างชัดเจนว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยไม่ได้ตรัสว่าต้องให้กับเราเท่านั้นต้องให้กับสาวกของเราเท่านั้น แต่ว่าพระองค์เพียงตรัสว่าให้แก่ใครมีอานิสงส์มากเท่านั้นเอง นะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ เราเจอบ่อยอยู่แล้วในในสังคมปัจจุบันว่า เอ๊ะทำไมพระภิกษุจึง บอก จึงเลี่ยราย อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะชักนำให้คนทำบุญแก่กับวัดกับวาเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ว่าแนะนำแบบนั้นว่าต้องทำขนาดนั้นแต่ว่าแค่ว่า ทำแบบไหนจึงมีอานิสงส์มากเท่านั้นเอง อย่างเช่นว่า เราเนี่ย <coughs> ต้องการที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้วใช่ไหม สิ่งเหล่านั้นมันก็ต้องปรารถนา อานิสงส์มากเพื่อที่จะส่งไปถึงบุคคลผู้ล่วงลับ ใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องถวายกับสงฆ์กับอะไรไป แต่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่ไม่มี ไม่ให้กับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเลยเนี่ยก็ไม่ควรนะ อันนี้แหละ อันนั้นเนี่ยสรุปเลยนะว่า ในเรื่องของกล่าวที่อาตมากล่าวมานี้เนี่ย ก็มีประเด็นหลักๆอยู่ก็คือ อย่างที่หนึ่งก็คือว่า เราไม่ควรที่จะขัดขวางการทำความดีของบุคคลอื่น อันนี้อย่างที่หนึ่งเลย เห็นบุคคลอื่นให้ทานสละทานสละแก่คนที่เรา ไม่ชอบก็ตามแต่เราก็ควรที่จะอนุโมทนา นะยกเว้นอะไรยกเว้นว่าเราจะรู้ว่าการที่เขาให้สิ่งเหล่านั้นไปแล้วมันจะ ทำความเสื่อมหรือว่า หรือว่าถูกช่อเขาเรียกว่าถูกโกงไปอันนี้เราก็ควรที่จะห้ามเนาะหรือว่า บุคคลนั้นไม่รู้ว่าการให้สิ่งนี้ไปแล้วมันจะทำให้ มันเกิดความเสื่อมเสียลงอันนี้เราเราเราพิจารณาแล้วว่ามันไม่ไม่เหมาะละอันนั้นก็ ดูตามเหตุการณ์ไปดูตามหน้างานนะเนาะไปอันนี้อย่างที่หนึ่ง นะก็เลยว่าตรงเนี้ยเขาก็เลยเรียกว่าโจรนะบุคคลห้ามบุญเขาเรียกว่าโจรแบบนี้อย่างที่สองเนี่ย พระสูตรนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าการทำบุญเนี่ยอยู่ที่การใส่ใจเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าแม้แต่สาดน้ำล้างจานน้ำ ชำน้ำที่มันของเศษๆเหลือๆลงไปในน้ำแล้วใส่ใจถูกอันนั้นก็ถือว่าเป็นบุญนะ อย่างที่สามเนี่ย ก็จะเปรียบเทียบให้เราเห็นว่าทานเนี่ยไม่ได้จำกัดบุคคลหรอกทำกับใครก็ได้บุญหมดแหละ แต่แค่ว่ากำลังของบุญ ที่เราไปถวายเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับศีลของบุคคลที่เราถวายแล้ว แต่ว่าถ้าในพระบางพระสูตรเนี่ย มาจะไม่ได้พระสูตรไหนนะ ท่านก็กล่าวว่า คำว่าถวายสงฆ์เนี่ยไม่มีไม่มีคำว่าทุศีลเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าเรา แสวงหาไปแล้วเราคิดว่าไม่มีพระภิกษุผู้มีศีลเลย ก็ให้เราใส่ใจถวายสงฆ์อันนี้ก็คือเป็นวิธีหนึ่งนะเพราะว่าบางคนเนี่ยโยมบางคนเนี่ยแสวงหาไปแสวงหามาบอกว่าไม่โยมรู้สึกว่าพระ ที่อยู่บริเวณนี้ไม่มีศีลเลยอย่างนี้เขาก็แสวงหาไปเพื่อที่จะถวายกับ พระที่มีศีล แต่ว่าถ้าเรามีโอกาสแนะนำเราก็บอกว่าเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจท่านแต่ว่าเราให้ใส่ใจในการถวายสงฆ์ไม่ได้เจาะจงเป็นของท่าน แต่ว่าท่านจะเอาไปทำอะไรเนี่ย มันก็อยู่ที่วิธีการของท่านแล้วแต่ว่าการใส่ใจของเราถูกแล้วเพราะว่าการทำบุญอยู่ที่เจตนาการใส่ใจของเรา อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของวัชชโคตสูตรที่อาตมาได้ นำมากล่าวให้ญาติโยมได้ฟังกันแล้วก็ถือว่าจะคิดว่าเป็นประโยชน์กับเรามากนะ เป็นประโยชน์กับเรามากก็เลยตั้งใจที่จะมากล่าวเรื่องนี้นะ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ก็ขอให้บุญกุศลที่โยมได้ทำในอดีตก็ตามในวันนี้ก็ตามเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีความสุขความเจริญในโลกนี้โลกหน้าและบรรลุสูงสุดคือบรรลุมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ โยมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะกล่าวตามอาตมานะโยมนะ อิทังโน ยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า จงมีความสุขเถิด เตรียมตัวรับพรโยม สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเดวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ